สถิติยอดผลิตรถยนต์ปี 2000 ถึง 2024 โดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สวัสดีครับ กลับมาพบกับ www.thaisettalk.com กันอีกครั้งนะครับ เว็บไซต์สำหรับคอการลงทุน ข่าวสาร สถิติที่น่าสนใจในแวดวงการลงทุน และ Mindset ดีๆที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ขอขอบคุณอย่างสูงสำหรับทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปที่น่าสนใจออกมาเล่าสู่กันฟังอีกต่อๆไปนะครับ วันนี้เราจะมาดูสถิติยอดผลิตรถยนต์ปี 2000 ถึง 2024 กันนะครับ จากกราฟนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่มาจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ เราจะเห็นว่าการผลิตรถยนต์ของประเทศไทยนะครับ ในปี 2000 ถึง 2008 นะครับ จะมีการผลิตที่เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ โดยในปี 2000 จะอยู่ที่ 400,000 คันนะครับ 2001 อยู่ที่ 460,000 คันนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยมานะครับ เป็น 580,000 750,000 930,000 นะครับ จนมาแตะ 1 ล้านคันนะครับ ในปี 2005 นะครับ จากนั้นก็เจริญเติบโตมาเรื่อยๆนะครับ แต่จะมามีหล่นลงมาในปี 2009 นะครับ อยู่ที่ 1 ล้านคันนะครับ จากนั้นก็กลับมาได้นะครับที่ 1,600,000 คันนะครับ จนมาสูงสุดในปี 2012-2013 นะครับ ยอดผลิตรถยนต์รวมทั้งหมดนะครับ 2,450,000 คัน และ 2,460,000 คันนะครับ ในปี 2013 นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวเลขสูงสุดนะครับ ที่มีการบันทึกมา จากนั้นนะครับก็มีหล่นลงมาอยู่ที่ประมาณ 1,900,000 กว่าคันนะครับ 2 ล้านบ้างนะครับ ในบางปีนะครับ จนมาเจอโควิดนะครับ ในปี 2020 นะครับ ยอดผลิตรถยนต์ตกลงมาอยู่ที่ 1,400,000 คันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เราสามารถกลับไปได้ที่ประมาณ 1,600,000 1,800,000 ครับ ซึ่งณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ล่าสุดนะครับ 3 เดือนของปี 2024 นะครับ ยอดผลิตอยู่ที่ 0.41 ล้านคันนะครับ หรือว่าประมาณ 410,000 คันนะครับ คิดเป็น 22.4% ของปี 2023 นะครับ ก็คือยังไม่ถึง 1 ใน 4 นะครับ ก็เนื่องจากสถานการณ์หลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้งเป็นช่วงที่รถ EV นะครับกำลังบูม มีการนำเข้าจากจีนเป็นจำนวนมากนะครับ หลาย ๆ ยี่ห้อที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ มาดูกราฟรายเดือนนะครับของปี 2023 นะครับ เทียบกับ 2024 นะครับ จะเห็นว่าในปีที่แล้วนะครับ 2023 ยอดผลิตเดือนมกราคมนะครับ อยู่ที่ประมาณ 160,000 คันนะครับ และกุมภาพันธ์นะครับก็ 165,000 คันนะครับ เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยจากมกรานะครับ ส่วนมีนาคมนะครับประมาณ 180,000 คันนะครับสำหรับปีที่แล้ว ซึ่งเมื่อเทียบกับปีนี้นะครับ ปีนี้เดือนมกราจะอยู่ที่ 140,000 คันนะครับ ก็ลดลงจากมกราของปีที่แล้วประมาณ 12% นะครับ ส่วนในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็อยู่ที่ 130,000 คัน ลดลงจากกุมภาพันธ์ของปีที่แล้วนะครับ ประมาณ 20% 19% นะครับ ส่วนมีนาคมนะครับ ผลิต 138,000 คันนะครับ ลดลงจากปีที่แล้ว ประมาณ 23% นะครับ จะเห็นว่าใน 3 เดือนแรกนะครับ ของเดือนของปีที่แล้วนะครับ ผลิตไปที่ 500,000 คัน ส่วนปีนี้นะครับ 410,000 คัน ลดลงไปลบ 18.5% นะครับ ใน 3 เดือนแรกนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับ อีก 3 ไตรมาสนะครับ ยอดผลิตรถยนต์จะสามารถกลับมาสู่จำนวนเท่ากับปีที่แล้วได้หรือเปล่านะครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ www.fti.or.th นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ที่แอดจะนำมาฝากกันนะครับ หากชื่นชอบคลิปหรือสนใจเนื้อหาในด้านใดเป็นพิเศษนะครับ สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างของคลิป แอดจะค้นหาเรื่องราวการลงทุนที่น่าสนใจมาสรุปย่อยกระชับ ให้ฟังเข้าใจง่ายนะครับ เป็นประโยชน์เป็นโอกาสในการต่อยอดการลงทุนของเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ